สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือเป็นที่รู้จักในนามของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านเป็นมหาเถระอีกรูปหนึ่งที่ได้รับการยกย่อง และให้มีผู้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก หลวงปู่ทวดมีชื่อเรียกที่อาจเป็นที่รู้จักกันอีกในหลายชื่อ เช่น สมเด็จเจ้าพระโคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ท่านองค์ดำ ท่านลังกา ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นมหาเถระผู้มีคุณวิเศษ ช่วยปัดเป่าอุปสรรคและพยันอันตรายให้แก่ผู้เคารพศรัทธาในองค์ท่านเสมอมา ประวัติหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีนามเดิมว่าปู่ เป็นบุตรของนายหู นางจัน ชาวบ้านวัดเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยของเศรษฐีปาน เกิดในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ส่วนวันเดือนปีเกิดของเด็กชายปู ตรงกับวันเดือนปีใดหลักฐานยังขัดแย้งกันมาก มีผู้สันนิษฐานไว้หลายกระแส เมื่อท่านเกิดมาแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นกับท่านเรื่อยมาเป็นต้นว่า ขณะที่ท่านอยู่ในวัยแบเบาะในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว บิดามารดาของท่านต้องออกไปเกี่ยวข้าวที่กลางทุ่งนา ซึ่งเป็นนาของเศรษฐีปาน ซึ่งท้องนาแห่งนั้นห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตร ที่นาแห่งนั้นมีดงตาลและมะเม่าเป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นจึงเรียกว่าทุ่งเม่า ปัจจุบันตั้งเป็นสำนักสงฆ์ชื่อนาเป ในสมัยนั้นจึงมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควร บิดามารดาของท่านจึงผูกเปของท่าน ซึ่งเป็นเปผ้าไว้กับต้นมะเม่าสองต้น แล้วก็ได้เกี่ยวข้าวอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น พอได้ระยะเวลาที่นางจันต้องให้นมลูก นางจันจึงเดินมาที่ผูกเปของลูกน้อยและเห็นงูจงอางตัวใหญ่หรืองูบ้องหลาที่ชาวใต้เรียกกัน พันที่รอบเป นางจันเห็นแล้วตกใจเป็นอันมาก จึงเรียกนายหูซึ่งอยู่ไม่ไกลนักมาดูและช่วยไล่งูจงอางนั้น แต่งูจงอางนั้นก็ไม่ไปไหน นายหูและนางจันจึงตั้งสัตยาธิษฐานว่าขออย่าให้งูนั้นทำร้ายลูกน้อยเลย ไม่นานงูจงอางนั้นก็คายวงรัดออกและเลื้อยหายไปในป่า นายหูและนางจันจึงเข้าไปดูลูกน้อยเห็นว่ายังหลับอยู่และไม่เป็นอันตรายใดๆ ปรากฏว่ามีเมือกแก้วขนาดใหญ่ที่งูจงอางคายไว้อยู่บนอกเด็กชายปูนั้น เมือกแก้วนั้นมีแสงแวววาว และต่อมาได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว ปัจจุบันได้ประดิษฐานที่วัดพระโคะเมื่อเศรษฐีปานทราบเรื่องก็เข้ามาบีบบังคับขอลูกแก้วเอาจากนายหูและนางจันบิดามารดาของท่านจึงจำต้องยอมให้ลูกแก้วนั้นแก่เศรษฐีปาน ซึ่งเป็นนายเงิน แต่ลูกแก้วนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน เมื่อเศรษฐีปานเอาลูกแก้วไปแล้วก็เกิดเพศภัยในครอบครัวเกิดการเจ็บป่วยกันบ่อย และมีฐานะยากจนลง เศรษฐีปานจึงได้เอาลูกแก้วมาคืนและขอขมาเด็กชายปู และยกหนี้สินให้แก่นายหูและนางจันทั้งสองจึงพ้นจากการเป็นทาสและต่อมาก็มีฐานะดีขึ้นดีขึ้น ส่วนเศรษฐีปานก็มีฐานะดีขึ้นดังเดิม เมื่อท่านมีอายุได้ประมาณเจ็ดขวบ พศสองพันหนึ่ง ร้อยสามสิบสอง บิดามารดาของท่านจึงนำท่านไปฝากไว้เป็นศิษย์วัดเพื่อเล่าเรียนหนังสือที่วัดกุฏิหลวงหรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดอยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นมีท่านสุภานจวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เด็กชายปูเป็นเด็กที่หัวดีเรียนเก่งสามารถเล่าเรียนภาษาขอมและภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว สมภารจวงได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุได้สิบห้าปี ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี่เอง บิดาของท่านจึงถวายลูกแก้วคืนให้แก่ท่าน เป็นลูกแก้วประจำตัวของท่านต่อไป ด้วยความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดเวลาของท่าน ต่อมาท่านสมภารจวงได้นำไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้น สมัยนั้นเรียกว่ามูลบทบรรพกิจ ปัจจุบันก็คือเรียนนักธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา ให้มาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีคูยังหรือวัดศรีหยังในปัจจุบัน ห่างจากวัดดีหลวงไปทางเหนือประมาณ สี่ กิโลเมตร ท่านได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและจบหลักสูตรที่วัดศรีคูยังนั้น หลังจากนั้นท่านได้เดินทางเข้ามาศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยพำนักอยู่ที่วัดเสมาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิยทัสสีเป็นเจ้าอาวาส และบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบการอุปสมบท ท่านได้ศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ จนมีความรู้และเป็นผู้ทรงอภิญญามาก และได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรสในครั้งสุดท้ายในราชทินานามที่สมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูปรมาจารย์ สุดท้ายเมื่อท่านมีอายุได้ แปดสิบ ปี ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพระโควัดบ้านเกิดของท่าน ต่อมาท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ว่าเมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพท่านไปไว้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ต่อไปสถานที่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้คนมาเที่ยว หลวงปู่ทวดมรณภาพเมื่อวันที่ หก มีนาคม พศสองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมื่อท่านมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีที่เมืองไซบุรี เดิมเป็นหัวเมืองหนึ่งของภาคใต้ ก่อนจะเป็นของประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน